สวัสดีค่ะเด็กๆ กลับมาพบกับครูออยในวันอาทิตย์การเรียนออนไลน์ วิชาอะไรลูกวิชาอะไร วิชาวิทยาศาสตร์นะคะ ซึ่งสำหรับวันนี้นะลูกวิชาวิทยาศาสตร์ เราจะทำแบบทดสอบต่อจากสัปดาห์ที่แล้วใช่ไหมคะ ซึ่งสัปดาห์ที่แล้วเราทำไปได้กี่ข้อลูก ไปได้กี่ข้อคะ ไปแล้ว 5 ข้อสำหรับสัปดาห์นี้เราก็จะมาต่ออีก 5 ข้อ เป็นส่วนของข้อที่ 6 จนถึงข้อที่ 10 นะลูก ซึ่งสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะ เราอยู่ในหน่วยที่ 3 ซึ่งมีชื่อว่าชีวิตสัตว์นะลูก ซึ่งชีวิตสัตว์ของป.1 นะคะ จะเกี่ยวข้องกับอวัยวะภายนอกของสัตว์ และหน้าที่ต่างๆของอวัยวะภายนอกนั้นๆนะคะ โดยวันนี้เลยก่อนไปข้อ 6 จนถึงข้อ 10 นะลูก เรามาทบทวนกันในแผนผังตรงข้างหน้านี้ก่อนนะคะว่า อวัยวะที่สัตว์ใช้ในการเคลื่อนที่นะคะ ซึ่งแผนผังนี้ครูออยก็ได้พูดในสัปดาห์ที่ผ่านมาแล้วนะลูกว่า สัตว์แต่ละชนิดจะมีอวัยวะที่ใช้ในการเคลื่อนที่ที่แตกต่างกัน โดยเรามาเริ่มที่อวัยวะแรกคือขานะคะ เขานะลูกจะใช้ขาในการเดิน วิ่งกระโดดแล้วก็คลานนะคะ ยกตัวอย่างของสัตว์ที่ใช้ขาในการเคลื่อนที่นะลูกได้แก่สุนัข เต่าแล้วก็กบนะคะ ถัดมาจะเป็นการใช้ปีกในการบินนะคะ ยกตัวอย่างเช่น นก ผึ้งแล้วก็ผีเสื้อ ถัดมานะลูกจะเป็น ใช้กล้ามเนื้อในการเลื้อยนะคะ ก็คืองู และสุดท้ายใช้ครีบในการว่ายน้ำสัตว์ที่ใช้ครีบในการว่ายน้ำก็คืออะไรลูกก็คือ ปลานั่นเองนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำแบบทดสอบกันเลยเนาะลูกเนาะเหมือนเดิมค่ะ ใครอยากจะมีกระดาษมีสมุดในการเขียนตัวเลือกเด็กๆก็เตรียมเลยนะคะ แต่ถ้าใครที่ไม่อยากเขียนก็เอาคำตอบไว้ในใจแล้วก็ตรวจไปทีละข้อเลยนะลูกนะ เรามาเริ่มเลยค่ะ ข้อที่ 6 โจทย์ถามว่า กบใช้ขาและเท้าในการเคลื่อนที่ในลักษณะใด พูดง่ายๆลูกว่ากบใช้ขาและเท้าทำอะไร 1. วิ่ง 2. คลาน 3. กระโดด กบใช้ขาและเท้าทำอะไร 1. วิ่ง 2. คลาน 3. กระโดด ข้อนี้ง่ายมากเลยใช่ไหมลูก เพราะฉะนั้นครูออยขอนับแค่ถึง 5 ได้ไหมคะ ย้ำโจทย์อีกหนึ่งรอบ กบใช้ขาและเท้าสำหรับทำอะไร 1. วิ่ง 2. คลาน 3. กระโดด นับ 1 2 3 4 และ 5 สำหรับคำตอบของข้อที่ 6 กบใช้ขาและเท้าทำอะไรลูก ทำอะไรคะ ใช้ขาและเท้ากระโดด เพราะฉะนั้นคำตอบที่ถูกต้องอยู่ในหมายเลขอะไรลูก หมายเลข 3 นะคะ เขานะลูกกบนะคะ ใช้ขาและเท้าในการกระโดด ซึ่งการกระโดดนะลูกเป็นการเคลื่อนที่ของกบนะคะ ไปต่อที่ข้อที่ 7 ค่ะ สำหรับข้อที่ 7 นะลูก ครูออยนะคะ มีสัตว์ออกมาให้นักเรียนทั้งหมด 2 กลุ่ม โดยแบ่งออกเป็นกลุ่มที่ 1 กับกลุ่มที่ 2 กลุ่มที่ 1 นะลูกจะอยู่ในส่วนที่เป็นสีฟ้าตามแนวนอนนะคะ ส่วนกลุ่มที่ 2 เป็นสีชมพูค่ะ ถ้าจัดจำแนกสัตว์ออกเป็น 2 กลุ่ม กลุ่มที่ 1 มีกบ มีม้าลาย แล้วก็มีนกแก้ว กลุ่มที่ 2 มีปลานิล มีงู มีไส้เดือนดิน แล้วก็มีหอยแครง เด็กๆคิดว่าข้อใดเป็นเกณฑ์ในการจำแนกสัตว์ออกมาให้ได้ 2 กลุ่มนี้ 1. สัตว์ที่มีขากับสัตว์ที่ไม่มีขา 2. สัตว์ที่มีปีกกับสัตว์ที่ไม่มีปีก และ 3. สัตว์ที่อยู่บนบกกับสัตว์ที่อยู่ในน้ำ ถ้าครูออยแบ่งสัตว์ออกมาได้ 2 กลุ่ม โดยกลุ่มที่ 1 มีกบ มีม้าลาย แล้วก็มีนกแก้ว ส่วนกลุ่มที่ 2 มีปลานิล มีงู มีไส้เดือนดิน แล้วก็มีหอยแครง เด็กๆคิดว่าข้อใดคือเกณฑ์ในการแบ่งสัตว์ 1. สัตว์มีขากับไม่มีขา 2. สัตว์มีปีกกับไม่มีปีก และ 3. สัตว์ที่อยู่บนบกกับสัตว์ที่อยู่ในน้ำ เด็กๆคิดว่ายังไงลูก เรามาเริ่มดูที่สัตว์ในกลุ่มที่ 1 กลุ่มที่ 1 มีกบ มีม้าลาย มีนกแก้ว ถ้าเอาในเรื่องของสัตว์ที่มีขา กบม้าลายนกแก้วมีขาไหมลูก มี แล้วถ้าเป็นกลุ่มที่ 2 ล่ะ ปลานิล งู ไส้เดือนดิน หอยแครงมีขาไหม มีไหม ไม่มี ข้อ 1 อาจจะถูกหรือไม่ถูกไม่ทราบ เพราะฉะนั้นมาพิจารณาข้อ 2 ก่อน ข้อ 2 เป็นมีปีกกับไม่มีปีก กบม้าลายนกแก้ว มีทั้งมีปีกและไม่มีปีกใช่ไหมลูก เพราะฉะนั้นข้อ 2 เป็นไปไม่ได้เลย ส่วนข้อ 3 อยู่บนบกกับอยู่ในน้ำกบม้าลายนกแก้วอยู่บนบกไหมคะ ส่วนปลานิลงูไส้เดือนดินแล้วก็หอยแครงอยู่ในน้ำไหมลูก เพราะฉะนั้นครูออยตัดตัวเลือกข้อ 2 ให้ เหลือข้อ 1 กับข้อ 3 ให้นักเรียนพิจารณา โดยครูออยนับ1ถึง10สำหรับข้อนี้นะคะ ถ้ามีสัตว์ 2 กลุ่ม กลุ่มแรกมีกบ ม้าลาย นกแก้ว กลุ่มที่ 2 มีปลานิล มีงู มีไส้เดือนดิน แล้วก็มีหอยแครง เด็กๆคิดว่าเกณฑ์ใดที่เอามาจำแนกสัตว์ 2 กลุ่มนี้ เพราะฉะนั้นเหลือตัวเลือกแค่ 1 กับ 3 ครูออยตัด 2 ออกให้ 1 คือมีขากับไม่มีขา 2 คืออยู่บนบกกับอยู่ในน้ำครูออยนับ1ถึง10 ค่ะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 และ 10 สำหรับคำตอบของข้อที่ 7 นะลูก จะเป็นตัวเลือกที่ 1 คือมีขากับไม่มีขา ชัดเจนเลยว่ากลุ่ม 1 ม้าลายกบนกแก้วเป็นสัตว์ที่มีขา ส่วนปลานิลงูไส้เดือนดินและหอยแครงเป็นสัตว์ที่ไม่มีขา ถูกต้องตามตัวเลือกที่ 1 นะลูกนะ ถ้าเป็นตัวเลือก 2 กับ 3 มันผิดเพราะว่าอะไร เพราะข้อ 2 เขาบอกว่าเป็นสัตว์มีปีกกับไม่มีปีก กลุ่ม 1 มันคละกันใช่ไหมลูก มีทั้งมีปีกกับมีปีก เพราะฉะนั้นข้อ 2 ก็ถูกตัดไปตั้งแต่แรก เหมือนที่ครูออยตัดให้ ส่วนตัวเลือก 3 อยู่บนบกกับอยู่ในน้ำ อยู่บนบกกบม้าลายนกแก้ว อยู่บนบกไหมคะ อยู่บนบกไหมลูก เพราะฉะนั้นข้อนี้เราได้คำตอบคือหมายเลข 1 นะคะ ไปต่อในข้อที่ 8 กันเลยค่ะเด็กๆสำหรับข้อที่ 8 นะลูก ถามว่าสัตว์ A คืออะไรไม่รู้ เพียงแต่บอกว่าสัตว์ที่เป็นตัว A เนี่ยเขาไม่มีขา เขาใช้กล้ามเนื้อในการเคลื่อนที่ เขามีเกล็ดปกคลุมผิวหนัง เขาอยู่บนบก เด็กๆคิดว่าสัตว์ตัว A ต้องเป็นรูปภาพใด 1 2 3 A ไม่มีขา ใช้กล้ามเนื้อในการเคลื่อนที่ มีเกล็ดปกคลุมผิวหนัง เด็กๆคิดว่า A ควรเป็นสัตว์อะไร 1 เต่า 2 งู 3 ปลา ข้อใดเป็นสัตว์ A ลูก สัตว์ A ไม่มีขา ใช้กล้ามเนื้อในการเคลื่อนที่ มีเกล็ดปกคลุมผิวหนัง และอาศัยอยู่บนบก เพราะฉะนั้นข้อนี้ง่ายมาก เราดูจากตรงไหนคะ ใช้กล้ามเนื้อในการเคลื่อนที่ เด็กๆคิดว่าข้อไหนลูก ข้อไหนคะ ข้อไหนลูก นับ1-5เนาะ เพราะว่าข้อนี้ง่าย 1 2 3 4 และ 5 สำหรับสัตว์ A นะลูกจะไปตรงกับตัวเลือกที่ 2 ก็คืองูนะคะ เพราะว่างูเป็นสัตว์ไม่มีขาตรงไหม งูใช้กล้ามเนื้อในการเคลื่อนที่ และงูมีเกล็ดปกคลุมผิวหนัง และก็อยู่บนบก เพราะฉะนั้นคำตอบที่ถูกต้องคือหมายเลข 2 ก็คืองูนะลูกนะ ส่วนหมายเลข 1 กับหมายเลข 3 หมายเลข 1 คือเต่า เต่ามีขา แต่การเคลื่อนที่ของเต่าใช้อะไรเคลื่อนที่ลูก ใช้ขาและเท้านะลูกนะ แล้วเขามีกระดองปกคลุมลำตัว ส่วนหมายเลข 3 คือปลา ปลาไม่มีขา เพราะฉะนั้น ก็ถูก เพียงแต่ว่าการเคลื่อนที่ปลาใช้อะไรเคลื่อนที่ลูก ปลาใช้ครีบในการเคลื่อนที่ก็ไม่ตรงตามที่โจทย์ให้มา เพราะฉะนั้นข้อ 8 ตอบหมายเลข 2 นะคะ ถัดมาไปดูข้อที่ 9 ค่ะ ข้อที่ 9 นะลูกครูออยมีตารางมาให้เด็กๆ ตารางที่อยู่ข้างบนเด็กๆดูก่อนนะคะ เป็นอวัยวะที่ใช้ในการเคลื่อนที่ และที่อยู่อาศัยของสัตว์ โดยมีสัตว์ A B C ให้นักเรียนดูตารางข้างบนก่อนนะคะ ชนิดของสัตว์จะอยู่ในตารางสีชมพู ส่วนอวัยวะในการเคลื่อนที่จะเป็นสีฟ้า และที่อยู่อาศัยเป็นสีส้มนะลูกนะ เรายังไม่ต้องดูตารางที่อยู่ข้างล่าง เราดูข้างบนก่อนนะคะ โดยสัตว์ที่เป็นตัว A ใช้ขาในการเคลื่อนที่อยู่ได้ทั้งในน้ำและบนบก สัตว์ที่เป็นตัว B ใช้ครีบในการเคลื่อนที่และอยู่ในน้ำ ส่วนสัตว์ที่เป็นตัว C นะลูกใช้ขาเคลื่อนที่อาศัยอยู่ บนบก ถ้าให้นักเรียนเรียงลำดับ A B C ว่าเป็นสัตว์ในข้อไหน เด็กๆคิดว่าข้อใดถูก ย้ำอีกหนึ่งรอบนะคะ A มีขาอยู่ได้ทั้งในน้ำกับบนบก B มีครีบอาศัยอยู่ในน้ำ และ C มีขาอยู่ บนบก A B C ต้องเป็นสัตว์ตามข้อใด 1. กระต่าย ปลาทอง เขียด 2. กบ ปลาตะเพียน สิงโต 3. แพะ อึ่งอ่าง และปลาหางนกยูง พิจารณาง่ายๆ ให้เราดูที่ตัว B เพราะตัว B มีครีบ สัตว์ที่ใช้ครีบในการเคลื่อนที่ส่วนมากเป็นอะไรลูก เป็นปลา เพราะฉะนั้นถ้าข้อ B ไม่ใช่ปลา เราตัดข้อนั้นออกเลย เราจะเหลือตัวเลือกแค่ 1 กับ 2 ข้อ 3 อึ่งอ่างครูตัดออกให้นะคะ เพราะฉะนั้นแล้ว A B C ควรเป็นข้อใด ข้อ 1 กระต่าย ปลาทอง เขียด ข้อ 2 กบ ปลาตะเพียน และสิงโต ข้อ 3 เราไม่ต้องพูดถึงเพราะเราตัดออกครูออยนับ1ถึง10 ลูก 1 2 3 4 5 6 7 8 9 และ 10 A มีขาใช้ขาในการเคลื่อนที่อยู่ได้ทั้งในน้ำและบนบก B ใช้ครีบในการเคลื่อนที่อาศัยอยู่ในน้ำและ C ใช้ขาในการเคลื่อนที่อาศัยอยู่บนบกคำตอบที่ถูกต้องอยู่ในตัวเลขไหนลูกระหว่าง1กับ2คะน้องป.1 ระหว่าง1กับ2ลูกระหว่าง1กับ2เพราะฉะนั้นได้คำตอบหรือยังคะไปดูกันเลยเนาะข้อ9นะลูกข้อที่ถูกจะอยู่ในตัวเลือกที่2เริ่มจาก A มีขาใช้ขาในการเคลื่อนที่แต่อยู่ได้ทั้งในน้ำและบนบกเพราะฉะนั้นไปตรงกับกบซึ่งกบเราจะสังเกตว่าเขาสามารถที่จะอยู่ได้ทั้งในน้ำแล้วก็บนบกใช่ไหมลูกจากนั้นตัว B คือมีครีบแล้วก็อาศัยอยู่ในน้ำครูออยก็ตัดตัวเลือกให้แล้วว่าต้องเป็นปลาและถัดมาตัว C ใช้ขาในการเคลื่อนที่แล้วก็อยู่บนบกเพราะฉะนั้นคำตอบที่ถูกต้องคือหมายเลข2นะคะ สำหรับข้อที่10ค่ะ ถัดมาข้อที่10ถ้าเราใช้ลักษณะการเคลื่อนที่ของสัตว์เป็นเกณฑ์ในการแบ่ง เราแบ่งสัตว์ออกมาได้2กลุ่มดังรูปภาพรูปภาพกลุ่ม A จะเป็นวงกลมสีฟ้ามีแมวกับมีเต่า และกลุ่ม B จะมีเหยี่ยวกับแมลงปอเด็กๆคิดว่าถ้าครูออยเนี่ยจะเอากระต่ายแล้วเข้ากลุ่ม A กับ B คิดว่ากระต่ายต้องอยู่กลุ่มไหน 1 อยู่กลุ่ม A 2 อยู่กลุ่ม B 3 กระต่ายอยู่ได้ทั้ง A กับ B ครูออยนะลูกแบ่งลักษณะการเคลื่อนที่ของสัตว์แล้วได้สัตว์ออกมา2กลุ่มกลุ่มแรกสีฟ้าครูออยได้แมวกับเต่า กลุ่มที่2กลุ่ม B สีส้มครูออยได้เหยี่ยวกับแมลงปอและครูออยเหลือกระต่ายอยู่ตัวหนึ่งอยากให้เขาไปอยู่ในกลุ่มระหว่าง A กับ B เด็กๆคิดว่ากระต่ายเหมาะที่จะอยู่กลุ่มใด 1 กลุ่ม A 2 กลุ่ม B 3 ได้ทั้ง A และ B กระต่ายเป็นสัตว์ที่ใช้อะไรในการเคลื่อนที่ลูกใช้อะไรในการเคลื่อนที่คะใบให้นะใช้อะไรในการเคลื่อนที่ นึกดีๆว่ากระต่ายบินได้หรือว่าเดินหรือว่าวิ่งอะ ใบให้แล้วนะคะเพราะฉะนั้นข้อนี้นับ1ถึง10 1 2 3 4 5 6 7 8 9 และ 10 เพราะฉะนั้นข้อนี้นะลูกถ้าจะเอากระต่ายเข้าไปอยู่ในกลุ่ม จะต้องเอากระต่ายไปอยู่ในกลุ่มไหนคะกลุ่ม A เพราะว่าสัตว์ในกลุ่ม A เป็นสัตว์ที่มีขาแล้วใช้ขาในการเคลื่อนที่ส่วนกลุ่ม B มีขาเหมือนกันแต่เขาใช้อะไรในการเคลื่อนที่ลูกใช้ปีกและกระต่ายก็มีขาซึ่งกระต่ายใช้ขาในการเคลื่อนที่เป็นอย่างไรบ้างคะสำหรับ ข้อ 6 ถึงข้อ 10 ใครไม่ผิดสักข้อเลยมีไหมลูกมีไหมคะมีไหม ถ้าไม่ผิดเลยปรบมือให้ตัวเองดังๆอีกหนึ่งรอบจากสัปดาห์ที่แล้ว 5 ข้อรวมกับวันนี้ กลายเป็น 10 ข้อ 10 คะแนนใครได้บ้างลูก ใครที่สามารถทำได้ด้วยตัวเองนะคะ เราจะเกิดความภูมิใจ อย่างน้อยถึงมันจะเป็นโจทย์ง่ายๆ เราก็ถือว่ามันเป็นการทบทวนแล้วนะลูกนะ อย่างน้อยเราวิเคราะห์ได้ เราจดจำในเรื่องที่เราเรียนผ่านมาได้ ถือว่าเราสามารถเรียนเรื่องนั้นได้อย่างรู้เรื่องตามจุดประสงค์นะคะสำหรับคลิปวิดีโอหน้าครูออยจะพานักเรียนทำแบบทดสอบในหน่วยการเรียนรู้ที่เท่าไหร่นั้นเด็กๆติดตามกันด้วยนะลูกนะสำหรับวันนี้นะคะ หวังว่าคลิปวิดีโอนี้จะมีประโยชน์กับนักเรียนอีกหลายๆ คนเลยนะลูกนะ อยู่เป็นกำลังใจให้ครูออยด้วยนะคะสำหรับวันนี้ครูออยลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ